โอ้โห นี่คือสภาพ
กลับบ้านมา
รวยกับเฮงมาทำทุกคนน่าสงสารหัวไชเท้าจังเลย รวยจะมาขุดหัวไชเท้าหนูไปทำกับข้าวแล้วเนี่ย อันนี้หลุดแล้วเนี่ย โอ้ย น่าสงสาร
เดี๋ยวขอดูหน่อยฉันด้วย
โอ้น่าสงสารเอาดินกบไว้ค่ะ
เอาตีกูไปตีกูไป มามาเอาปูใหม่เอาปูใหม่
อันนั้นตายแล้วลูก
อะไรอ่ะ
ดินตรงนี้ไปไหนหมดนะ เฮง ไปทั่วโลกทั่วโลก
ดูสิ
พอแล้วลูก
มาเอ็นเต้บ้าหรือบ้า
ต้นนี้วางนี่ เดี๋ยวจะเอาดินมาใส่ตรงนี้ค่ะ รดน้ำก่อน ไหนคะ
ตรงนี้ก่อน
ไหน ดูเลยคะ ว้าว ลูกใหญ่มาก ว้าว แม่จะเอาลูกนี้
โอเค
แม่ชอบแบบนี้
เอาใส่เลยใส่เลย ที่ฉันไม่ใส่เลยโอเค
โอ้
เก็บฉันตามมาเลยค่ะ
ชืบอย่างนี้ นี่สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ก็เก็บแบบนี้ ชืบ
จะเอาสีชม
โอ้น้ องฉ่ำ ฉ่ำมาก โอ้
โอ้
<laughs> โอ้ดึงไม่ออก อ่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ ดีกว่าไปซื้อเขานะ โอเค นี่ ใส่ไป อ่ะ หนูเก็บ
โอ้โอเค
โอเค
เอาอีกเอาอีก
อ่ะนี่สวยมากเลยลูกสีส้ม
ใช่
ว้าว น่าทานจังเลยค่ะ
ใช่ใช่
ใส่ ว้าว
มีอีกนะอยู่ข้างในนะ
นี่เอาคันนี้ ลูก
นี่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  อึ๊บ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 
โอเค
โอเค มันจะ
โอเค พอแล้วไปเยอะมากเลยค่ะ ไม่โชว์หน่อยค่ะ ว้าว
เดี๋ยว เอาไปทำกินกันนะคะป้าเป็นเพื่อน
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ niniไร่ณิลชาค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะลูก
มา เปิดน้ำให้ต้นไม้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ
แม่ถือมาให้หน่อย
จับมือ เอาไปด้วยทำไมลูก
นี่นั่นเอาไปด้วยเพราะว่ามันนี่ก่อนค่อยมาเอาตามที่น้ำแข็งรีบไปแล้วอ่ะ
ใช่ แม่จะไปเติมน้ำมันค่ะ น้ำมันหมดนะทุกคน ไปดูค่ะ น้องน้ำแข็งไปแล้วนะทุกคนค่ะ รอแม่ค่ะ
หนึ่งสองสาม
ไหนดูดอกส้มโอสิ โอ้ส้มโอ
โกโกวาโกโกโกวา แต่แม่ดูก่อนเดี๋ยวเราวิ่งจะนักกันโอเคไหม
ทุกคนอันนี้คือ วางระบบน้ำแบบ PE แล้วก็ใส่มินิสปริงเกอร์แบบมีวาล์วนะคะนี่ชอบแบบมีวาล์วเพราะว่าเราสามารถปรับรัศมีของน้ำได้นั่นเองนะทุกคนมันดีตรงนี้นี่แหละพิกัดในคอมเมนต์แล้วก็ในตะกร้านะทุกคนเพื่อนๆอันนี้คือต้น
จุดตรงนี้
อะโวคาโดนะ